อารยธรรมอียิปต์
อียิปต์โบราณ หรือ ไอยะคุปต์ เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ทางตอนบนตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงปากแม่น้ำไนล์ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์โบราณสืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และเริ่มปรากฏชัดเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช จากการรวมอำนาจทางการเมืองของอียิปต์ตอนเหนือและตอนใต้ ภายใต้ฟาโรห์นาร์เมอร์ ซึ่งเป็นฟาโรห์องค์แรกแห่งอียิปต์
ความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณรอบแม่น้ำไนล์เสมือนหนึ่งที่ธรรมชาติหยิบยื่นโอกาสให้แก่มนุษย์ที่จะตั้งถิ่นฐาน พัฒนาเกษตรพัฒนาการเกษตรกรรม เศรษฐกิจ และสังคม และนับเป็นศูนย์กลางทางสังคมสำคัญในประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษยชาติ ที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำไนล์ทำให้มนุษย์มีโอกาสพัฒนาเกษตรกรรมพร้อมกับการตั้งถิ่นฐานและสังคมที่มีภาพรวมศูนย์ที่ซับซ้อนมากขึ้น อันเป็นรากฐานที่สำคัญในประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษย์ คนร่อนเร่ที่เก็บของป่าล่าสัตว์เริ่มเข้ามาอาศัยอยู่บริเวณหุบเขาไนล์ช่วงช่วงกลางยุคไพไพลสโตซีนหรือเมื่อประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีก่อน กระทั่งช่วงปลายยุคหินเก่า สภาพอากาศที่แห้งแล้งของแอฟริกาตอนเหนือเริ่มร้อนและแห้งมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ประชากรโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานตามแนวแม่น้ำ
อารยธรรมลุ่มน้ำไนล์หรืออารยธรรมอียิปต์ สถานที่ตั้งในอดีต บริเวณที่ลุ่มน้ำไนล์ ประเทศอียิปต์ อยู่บนสองฟากฝั่งแม่น้ำไนล์ มีพรมแดนธรรมชาติ ทิศเหนือคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทิศตะวันออกคือทะเลแดง ทิศใต้คือประเทศนูเบียหรือซูดานในปัจจุบัน ส่วนทิศตะวันตกคือทะเลทรายสะฮาราอียิปต์โบราณประกอบด้วยบริเวณสองแห่งคืออียิปต์บน อียิปต์ล่าง สถานที่ตั้งในปัจจุบัน บริเวณประเทศอียิปต์ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศแอฟริกาอียิปต์บนอยู่บริเวณตอนบนของแม่น้ำไนล์ระหว่างเขตอัสวันและกรุงไคโรในปัจจุบัน และอียิปต์ล่างอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ
โครงสร้างทางสังคมของอียิปต์ ในสังคมอียิปต์มีการแบ่งออกเป็นสามชนชั้น คือ ชนชนชั้นสูงได้แก่ เชื้อพระวงศ์ นักบวช และขุนนาง ชนชั้นกลางได้แก่ พ่อค้า เสมียน และช่างฝีมือ สุดท้ายคือชนชั้นล่าง ได้แก่พวกชาวนาและผู้ใช้แรงงาน นอกจากฟาโรห์แล้ว บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดคือหัวหน้านักบวชของเทพเทพเจ้าราซึ่งเป็นจอมเทพสูงสุด
การแบ่งสมัยทางประวัติศาสตร์ของอารยธรรมอียิปต์ อาณาจักรอียิปต์ก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราช และมีความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องมาโดยตลอด มีราชวงศ์ปกครองประมาณ สามสิบ ราชวงศ์ แบ่งช่วงการปกครองเป็นสี่สมัย คือ สมัยราชอาณาจักรเก่า สมัยราชอาณาจักรกลาง สมัยราชอาณาจักรใหม่ สมัยเสื่อมอำนาจ
มรดกทางอารยธรรมที่สำคัญของอียิปต์
การบวกลบคูณหาร หาพื้นที่วงกลมและสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม และ บุ๊คออฟเดอะเดด ศาสนาอียิปต์ ไฮเอโรกลิฟอียิปต์
มัมมี่ กระดาษปาปิรุส เสาโอเบลิสก์
เทพเจ้าและเทพีสำคัญของอียิปต์ เร เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เทพเจ้าสูงสุด โอซิริส เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ ไอริส เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์
เซธ เทพแห่งพายุและความรุนแรง อนูบิส เทพแห่งความตาย ฮาเธอร์ เทพีแห่งท้องฟ้า ฮอรัส เทพแห่งท้องฟ้า ธอธ เทพแห่งอารักษ์ ฮามาคิส เทพีแห่งรุ่งอรุณ